สวัสดีครับ พบกับผมภานุวัฒน์ ในช่อง YouTube โบ้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง มิเตอร์ TOU หรือว่ามิเตอร์ Time of Usage นะครับ มิเตอร์ TOU ก็คือมิเตอร์ที่ คิดค่าใช้จ่ายตามช่วงเวลาที่เราใช้นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือ ช่วง peak นะครับ เราจะเรียกว่าช่วง peak ก็คือ ช่วงเวลาที่ มีการใช้ไฟสูงนะครับ ก็คือช่วง เก้าโมงเช้า ถึง เวลา สี่ทุ่ม ของวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ นี่คือช่วง peak ช่วงเวลาที่สอง ก็คือช่วง Off-Peak หรือว่า เป็นช่วงเวลาที่ คนใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ ก็คือเป็น หลังสี่ทุ่ม จนถึงเก้าโมงเช้า ของวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็ ช่วงเที่ยงคืน ของวันเสาร์จนถึง เก้าโมงเช้า ของวันจันทร์ นะครับ สรุปนะครับ ช่วงพีค ก็คือช่วงที่ ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยแพงนะครับ ก็คือช่วงเก้าโมงเช้า ถึง เวลาสี่ทุ่มนะครับ ของวันจันทร์ถึงศุกร์ ครับ ส่วนเวลาที่เหลือนะครับ รวมทั้งเสาร์อาทิตย์ก็คือช่วงเวลาที่ถูกนั่นเองนะครับ ครับลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นราคา ต่อหน่วยนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาพูด เรื่อง ความเหมาะสมของการใช้มิเตอร์ TOU นะครับ ว่าใครใช้จะเหมาะสมแล้วก็ คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็คือบ้านหรือว่า กิจการ ที่มีความจำเป็นในการใช้ไฟฟ้า ในช่วง Off-Peak หรือว่าช่วงไฟฟ้าถูกนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะ เข้าไปตอบ ทุกคำถามเลยนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังมาจนจบคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ